จริงๆก็ไม่ได้ดุอะไรนะครับ นิสัยดีนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้จะแง้มมือซะแล้ว พูดว่านิสัยดี พอพูดว่านิสัยดีปุ๊บจะกัดเลย
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมจ้าจาก Channel Exotic Reals นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวงูในตระกูลไบโอกาหรือว่างูในตระกูลตาแมวอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็ เพื่อนๆสนิทเขาคืองูดงคาทองนะครับ เคยรีวิวไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ เป็นงูดงคาทองเนาะก็เฉลยเลยกันเนาะก็วันนี้จะมารีวิวงูดงคาเขียวนะครับ อยู่ในกล่องนี้นะฮะ วันนี้ออกมานอกพื้นที่นิดนึงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูน้องงูกันดีกว่า
ครับนี่นะครับก็เป็นกล่องของน้องงูดงคาเขียวนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ วันนี้ออกมานอกสถานที่นะครับ จะได้ใช้พื้นที่ให้มันกว้างๆหน่อย แสงเยอะๆนะครับ นี่นะครับ งูดงคาเขียวนะครับ ก็ คล้ายๆงูดงคาทองแหละ แต่ว่าจะเป็นสีออกแบบเขียวๆ สีของเขาเนี่ยก็จะออกเป็นสีอ่าเขาเรียกว่าเขียวขี้ม้าหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเขียวขี้ม้านะครับ แต่ตัวของงูดงคาทองเนี่ยจะเป็นออกสีน้ำตาล เหลือบๆทองนะครับ ก็เลยได้ชื่อว่าดงคาทอง ส่วนตัวเนี้ยชื่อว่าดงคาเขียว จริงๆแล้วไอ้สองตัวเนี้ยมันก็ คล้ายๆกันนะ คล้ายๆกันเลย ลวดลายก็คล้ายๆกัน จะแตกต่างกันตรงสีนั่นเอง เป็นงูในตระกูลตาแมวเหมือนกันนะครับ ลำตัวมีลักษณะ ใกล้เคียงกันมากเลย คือคล้ายกันมากจริงๆ คือจะเป็นงูทรงเดฟๆเหมือนกัน นะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงูที่อ่าเรียกได้ว่าพบเจอได้ พบเจอได้ไม่บ่อยครั้งละกัน จะบอกได้ยากมันก็ไม่ได้ใช่ขนาดนั้นเนาะ มันก็ ถ้าเราไม่ ไปอยู่ในที่ที่เขาอยู่จริงๆเราก็จะไม่เจอไง ก็ใช้คำว่า ไม่ค่อยพบเจอได้บ่อยละกันเนาะ ก็เป็นงูที่พิษอ่อนนะครับ แล้วก็นิสัยดีนะครับ เมื่อตกใจนะครับ ก็จะทำเหมือนงูดงคาทองเลย คือการ อาอาจจะมีการสั่นหางขู่ หรือว่าการงอคอเพื่อฉกกัดนะครับ เป็นงูเขี้ยวพิษหลังนะครับ คล้ายๆกับงูในตระกูลนี้หลายๆตัวนะครับ จะเป็นงูเขี้ยวพิษหลังนะครับ ก็จะอาศัยอยู่บนต้นไม้นะครับ เนี่ยเขาก็จะเกาะอยู่บนกิ่งไม้แบบนี้นะครับ สำหรับอาหารของงูดงคาเขียวนะครับ คือ ผมคิดว่ามันน่าจะกินคล้ายๆกับงูดงคาทองนะ ก็จะกินอาหารพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กนะครับ พวกนก กบ แล้วก็ออกหากินนะครับ จะออกหากินในเวลากลางคืนเหมือนกัน คือทั้งงูดงคาทองแล้วก็งูดงคาเขียวเนี่ยจะเป็นงูที่ข้อมูลค่อนข้างน้อยนะครับ ผมต้องไปแปลจากเว็บที่เป็นของภาษาอังกฤษเนาะ จะมาอีกทีนะครับ ข้อมูลจะน้อยมากนะครับ สำหรับงูตัวนี้นะครับ ก็จะเจอได้ทางภาคใต้นะครับของประเทศไทยนะครับ ขนาดนะครับก็จะเป็นงูที่มีขนาดยาวนะ ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ อาจมีการแปรผันของสีได้นะครับ ตัวเนี้ยถ้าผมมองอ่าอยู่บนต้นไม้เนี่ย ผมว่าผมก็มองไม่ค่อยเห็นหรอก เพราะว่าสีของเขาเนี่ยมีความกลมกลืนกับใบไม้นะครับ เนื่องจากสีเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็จะมีความกลมกลืนกับใบไม้นะครับ แล้วก็เขาเป็นงูต้นไม้อีก เพราะฉะนั้นเขาจะใช้ชีวิตอยู่บนต้นไม้ มันก็ไม่แปลกที่เราจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็สำหรับเวลาที่เราจะพบนะครับ เราก็มักจะพบนะครับ ตามป่าที่อยู่กับใกล้แหล่งน้ำนะครับ คือเขาก็จะหากินอยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำนะครับ นี่คือลักษณะของเขา ผมมองว่ามันเป็นงูในตระกูลเบลกาอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่สวยงามนะครับ ดูดวงตานะครับ เป็นเอกลักษณ์ของงูในตระกูลแคสเน็กนะฮะ อันนี้เป็นลักษณะหัว อันนี้ดวงตานะครับ ตาแมวนะครับ ตัวก็จะเป็นงูแบบงูทรงเดฟๆอย่างที่บอกไปนะครับ เป็นงู เป็นงูที่มีลักษณะเรียวแล้วกัน แล้วก็ส่วนหางเนี่ยจะเกาะเกี่ยวกับต้นไม้ได้ดีนะครับ เพราะว่าเขาเป็นงูต้นไม้ หางเขาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเกาะเกี่ยวต้นไม้นะครับ เมื่อกี้แหย่เขานะ ส่วนใหญ่แล้วนะ เขาจากอันนี้ไปจากประสบการณ์ที่เลี้ยงมานะ เขาไม่ได้จะต่อสู้นะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าผมไปรบกวนเขาเนี่ย เขาจะหนีซะมากกว่านะครับ ไม่มีการที่แบบว่าจะมาตั้งชูคอรอฉกนะครับ นอกซะจากเขาจะจนมุมจริงๆ แบบว่าเราต้อนเขาไปเข้ามุมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จำเป็นที่จะต้องหันกลับมาสู้นะครับ จริงๆก็ไม่ได้ดุอะไรนะครับ นิสัยดีนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้จะแง้มมือซะแล้ว พูดว่านิสัยดี พอพูดว่านิสัยดีปุ๊บจะกัดเลย แสบแสบ เมื่อกี้พอพูดว่านิสัยดีปุ๊บง่าปากจะงับเลยนะ ดีนะเห็นทันเนาะ สวยมากนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเนี่ย ผมเพิ่งเคยได้สัมผัสเลย อันนี้จะเป็นผิวใต้ท้องนะ ผิวใต้ท้องจะมีลักษณะเป็นเกล็ด จะออกเป็นสีประมาณสีแบบสีเปลือกไข่ สีไข่ไข่ สีครีม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่ข้างลำตัวเนาะ เขียวมากนะครับ ครับ จากข้อมูลที่ผมได้ ได้ยินแล้วก็ได้รับฟังมาเนี่ยนะครับ เขาก็จะบอกว่างูดงคาเขียวกับงูดงคาทองนะครับ เป็นงูที่ เลี้ยงได้ยากอีกชนิดหนึ่งนะครับ แต่จากที่ผมได้ทำการลองเลี้ยงมานะครับ ก็คือตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่มันแบบว่าแปลกๆนะ ก็ยังปกติดีนะครับ ยังไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ดูลำตัวค่อนข้างยาวมากนะครับ สวยมากสวยมาก สำหรับงูดงคาเขียวเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นงูที่ออกลูกเป็นไข่นะครับ ออกไข่กี่ฟองอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ออกลูกเป็นไข่แน่นอนนะครับ สำหรับความรวดเร็วของงูชนิดนี้นะครับ ผมมองว่าก็มีความรวดเร็วอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ ไม่ได้ถือว่าช้านะครับ ผมมองว่าถ้าเลื้อยอยู่บนต้นไม้เนี่ยน่าจะรวดเร็วมากเลยนะ ไอเนี้ยตอนพยายามหนีนะก็เร็วอยู่นะครับ อันนี้จะขึ้นกล้องไม่จะขึ้นกล้อง หาอะไรปีนนะครับ จะขึ้นกล้องนะ <laughs> ครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ก็เป็นช่วงที่เข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ ก็ที่เชียงใหม่ก็หนาวมากนะครับ เพราะฉะนั้น การเลี้ยงงูนะครับ อันนี้ไม่ใช่เตือนเฉพาะงูดงคาเขียวนะ งูชนิดอื่นก็ควรจะได้รับการปฏิบัติอย่างนี้นะครับ ก็คือกกไฟให้เขาบ้างนะครับ แล้วก็พยายามไม่ให้เขาเนี่ยไปเจอกับอากาศหนาวๆนะครับ เพราะว่าถ้าเขาเจออากาศหนาวเนี่ยงูอาจจะป่วยได้นะ ไม่ใช่เกี่ยวกับงูอย่างเดียวด้วย เป็นหลายสัตว์เลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ฝากให้เพื่อนๆช่วยกันระมัดระวังด้วยนะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวงูดงคาเขียวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเสาะหางูอีกหลายๆชนิดที่เพื่อนๆยังไม่เคยเห็นกันนะครับ แล้วก็ พยายามหามาให้ดูนะครับ หาข้อมูลมาให้ดูนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับพรุ่งนี้ผมจะไปฝึกงานแล้วก็เวลาว่างในการ อัดคลิปผมก็จะมีแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้นการลงคลิปเนี่ยอาจจะช้าหน่อยนะครับ ก็หวังจะให้เพื่อนๆเข้าใจกันนะครับ เพราะว่า เวลาว่างมันก็จะน้อยอ่ะเพราะมันจะว่างได้แค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับจันทร์ถึงศุกร์ต้องไปทำงานเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel ผมด้วยนะครับวันนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ไปเลยอู้